สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 11.55 นะครับ ผู้โดยสารเครื่องบินระหว่างประเทศ 270,94,165 คนจำนวนผู้โดยสารเขียนเป็นตัวเลขได้อย่างไรเขียนเป็นตัวเลขนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้นะครับ ก็มันง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเขียนตัวเลขให้ถูกนั่นเองนะครับ ก็หลังๆก็ไม่ค่อยมีออกข้อสอบแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับ270 ล้านครับ270 ล้าน270 ล้านนะครับ หลักล้านนะครับ หลักล้าน น้องๆก็ใส่ไปนะครับ270 ล้าน 90,000นะครับ หลักแสนไม่มีก็ใส่0ครับ 94,100หลักพันก็ใส่ 4,100 เท่าไหร่ครับ6 165 คน65 165 คนนั่นเองก็จะได้ตัวเลขนี้นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ไม่มีอะไรครับข้อนี้ 270,94,165 คนครับ